เอียงไลขยับนี่ครับตามด้วยหมัดโอ้ยโดนเข่าเอาเรียบร้อย สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์เกมนี้จะพาไปชมผลงานของหนึ่งในมือปราบมวยเขมรนั่นก็คือซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือที่โคจรมาเจอกับดาวรุ่งเขมรสุดห้าวทูนเอียงไล ติดตามรับชมกันครับคู่นี้บอกเลยครับว่าเข้าตำราไปไม่ลามาไม่ไหว และก่อนที่จะชมมวยคู่นี้ครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามกดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะ มากันที่รายการนี้ครับศึกมวยไทยถล่มมวยเขมรจัดขึ้นวันที่ สิบเก้า ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสี่ หรือตรงกับปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับที่ประเทศกัมพูชา รายการนี้สดๆร้อนๆครับผ่านพ้นมายังไม่ถึงอาทิตย์เลยนะครับยังไม่ถึงสัปดาห์เลยนักชกไทยของเราครับซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือเจอกับทูนเอียงไลนักชกชาวกัมพูชาเจ้าบ้านครับคู่นี้ชกในพิกัด ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมกำหนด ห้า ยกครับ คู่แรกกำลังโอ้ยดูก่อนครับดูก่อนเออดูราวเกิงเราก่อนเออ ช่องเราต้องมีราวเกอเป็นของแถมครับเป็น signature ของช่องเรา ยกแรกกรรมการกำลังจะ สับมือชกครับอ่าสับมือชกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มุมแดงนักชกชาวกัมพูชาครับทูนเอียงไล เจ้าของส่วนสูงหนึ่งร้อย หกสิบเก้าเซนติเมตรครับอายุยี่สิบสี่ปี ในขณะที่นักชกไทยครับ ซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือยี่สิบปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรครับ ซ้ายมงคลนี่เวลาไปชกที่เขมรนี่จะใช้ชื่อว่าแสนศักดิ์เงินนะ แสนศักดิ์เงินสิทธิ์หอมไก่แม่เตะจนนักชกกัมพูชานี่นอนอ้าซ่าแขนหักก็มีนะ แต่ว่าโหดนะตัวตัวตัวป่ามวยเขมรเลยเออแสนศักดิ์เงินตัวเนี้ยอ่า ระฆังดังปุ๊บนี่นักชกชาวกัมพูชาครับทูนเอียงไลเดินขู่นะครับเล็กสั้นแต่แม่ขยันซอยกว่าครับ เดินเข้าหาก็เลยเดินขู่กันเลยแม่ชกในเขมรเนี่ยมันต้องมันต้องโชว์ มันต้องโชว์แฟนมวยโอ้ยกดลำตัวกดลำตัวโอ้โหต้องโชว์แฟนมวยเขมร เออว่าเขมรเรามีของดีเอออยากรู้ของดีที่ไหนไปดูได้ที่กำแพงวัดเออ มีแน่นอนอยากจะรู้ว่ามีท่าไหนมีหมด เป็นฝ่ายเดินครับโอ้โหตบฮุกครับ แต่สักเงินนี่ปกติเป็นมวยเดินนะ ต้นๆนี่ก็เดินตั้งแต่ยกต้นๆแล้วแหมวันนี้มาเน้นฝีมือครับหมดยกแรกครับ อ่ะยกที่สอง ความมันต่อเนื่องครับแหมพยายามจะสวนด้วยศอกครับแสนศักดิ์เงินยังเดินนะยังเดินนะโอ้ยิงหมัดขวาเมื่อสักครู่ยิงหมัดขวาเมื่อสักครู่ ซ้ายสกัดไปทีครับขวาถีบครับ แหมขวานี่ปกติมีไว้ยืนนะเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแล้วอืมไม่มีจังหวะเทไม่มีจังหวะเทเออ คุณยังไรยังเดินครับยังเดินเป็นฝ่ายเดินครับตามล่าหาความเป็นจริงต่อไปครับทีบ เน้น ความดุดันความแหมชกในบ้านน่ะเออกำลังกำลังใจแรงใจนี่มันมันเต็มเปี่ยมแล้ว เดินอยู่ยังเดินอยู่ ขยับเกาะติดคิดตังไปครับถีบ ทางด้านของนักชกไทยสันศักดิ์เงินถีบคืนมามาบ้างครับ พยายามจะออกข้างครับขยับจองวุฒยังไม่ออกครับหลอกหลอกไว้ก่อนหลอกหลอกเขมรไว้ก่อนเออ เขมรเขมรพยายามจะเดินครับพยายามจะเดินโอ้ยนี่ครับจังหวะนะครับโดนทั้งแข้งซ้ายหมัดซ้ายไป ขวานี่เตะสกัดไปที่อู้เตะฝังครับซ้ายเตะขวางพยายามโอ้พยายามจะรวบล่างรวบล่างถ้าไม่ตายมวยเขมรรวบล่างแล้วก็ซอยยิกยิกเออกรรมการเห็นว่าแม่ยิกยิกไม่เท่าไหร่เอาแยกแยกดีกว่า อ่ะลุยต่อครับยังเดินครับทูนเอียงไลยังเดินนะเออต่อยในบ้านนี่เดี๋ยวก็หาว่าเป็นมวยรันไม่ได้ไม่ได้โยนเข่ามาหนึ่งทีครับ ขยับหลอกครับจะออกแม่ยังไม่ออกครับขยับเข่าจะออกแต่ก็ไม่ออกนะครับสำหรับนักชกไทยถีบอีกทีครับน่าจะถีบต่ำไปหน่อยครับขออภัยขออภัยบองบองยกโทษให้ด้วยถีบต่ำไปหน่อยขอโทษครับพี่บองอ่า เดินครับทางด้านของนักชกกัมพูชา ทูนเอียงไล ขยับกดดันไปเรื่อยครับนักชกไทยก็พยายามที่จะนี่ครับเน้นที่อุ้ยเตะเริ่มมีเตะสูงแล้วนะแกเตะก้านคอมวยเขมรนี่คอหักคอพับมาหลายคนแล้วนะ เออ ระวังนะระวังนะทูนเอียงไลระวังนะเออ อย่างเดินเบียดไปครับทางด้านของทูนเอียงไลครับขยับเกาะติดครับ นี่ครับเน้นไปที่นี้ครับต่อยบนเตะล่างครับ ขยับเข้าหาทูนเอียงไลโอ้โหสาดแข้งไปโอ้โหเตะเตะเต็มเต็มครับโดนนี่ครับโยนเททิ้งไป อ่ะเริ่มกันใหม่ ขยับเข้าหาครับ พยายามที่จะเน้นแข้งซ้ายเตะสกัดทางด้านทูนเอียงไลตลอดครับในขณะที่ทูนเอียงไลไม่สนนะครับ เดินเกาะติดตลอดเลยนะเกาะติดคิดตังเลยนะเออนี่เกาะติดคิดตังนี่สำนวนนับปะหินกองเลยนะ ขยับเข้าหาครับ ยังขยับอ่ะถีบนะครับพอเข้าใกล้ๆปุ๊บมีจังหวะแกก็ถีบครับไม่ให้เข้าใกล้ครับ ไม่รู้ว่า แหมกินกระแรงวะครับเลยไม่อยากให้เข้าใกล้ครับอ้าวหมดยกครับ ยกที่สามครับอ้าว ลิงเกอร์ของเราครับเป็นไงครับใช้ได้ไหมครับใช้ได้ไม่ใช่ไม่ได้ไงก็แม่โพสต์มาบอกหน่อยเอออ่ะยกที่สามแล้วครึ่งทางแล้ว กรรมการ เรียกมากลางเวทีแล้วก็สับชกครับน่าจะเดินเหมือนเดิมครับทูนเอียงไลครับ แม่รู้สึกห้าวเป้งเหลือเกินรู้สึกว่าสดเหลือเกินช่วงนี้ ทูนนี่อายุมากกว่านักชกไทยนี่สี่ปีเลยนะ นักชกไทยนี่ซ้ายมงคลนี่แค่ยี่สิบนะ อย่างเดินครับถีบแหมทั้งถีบทั้งต่อยเลยครับตอนนี้ทูนเอียงไล ขยับเข้ามานี่ครับเน้นเจาะยางครับไม่ให้ทางด้านของนักชกไทยถอยถอยมากไปนะครับหรือว่าหนีมากไป พยายามจะเน้นไปที่ช่วงล่างกระแทกยับไป ยังไม่มีจังหวะงามๆครับแหมพอได้ระยะปุ๊บนี่นักชกไทยถีบเลยครับไม่เข้าใกล้ พยายามออกซ้ายออกขวาครับอ่ะมุมสามเหลี่ยมมุมสามเหลี่ยมติดมุมสามเหลี่ยมแล้วโอ้โหจะจะสาวหมัดจะสาวหมัดแม่ได้หนึ่งสองชุดเดียว กระแทกยับครับแล้วก็หาช่องพยายามจะฉีกหนีออกมาครับทางด้านของนักชกไทย ยิงหมัดซ้ายไปหนึ่งที โยกโยก พยายามจะนี่ครับไม่ปะทะตรงๆครับหาจังหวะรอสวนครับถีบทั้งๆจริงๆแล้ว ซ้ายมงคลนี่แกแหมมวยมวยบูเต็มขั้นเลยนะแหมมาไฟนี้นี่ เน้นจังหวะล้อดักสวนนะ ทูนไม่สนครับทูนยังเดินจี้ครับเตะเจาะยางไป มันจะได้หนีไม่ถนัดอดตบพุกไปทีนึงแหมไม่โดนครับโดนไม่จังเออ ขยับเข้าหา ต่อยแม่พยายามจะออกอาวุธครับจับในครับแม่จับในนี่ทางด้านนักชกไทยไม่ไม่เล่นในนะสายซ้ายทีโอ้ยซ้ายสูงแม่มันติดการ์ดครับ โอ้โหซ้ายดอกหลังนี่โอ้ยซ้ายสูงอีกทีครับแม่โอ้โหดึงหลบครับโอ้โห แม่รู้สึกจะพลาดเป้ามา สองสามดอกแล้วนะครับสำหรับซ้ายของซ้ายมงคล ยังเดินครับทูนเนี่ยโอ้ยตบฮุกครับโอ้โห แม่ได้เสียวได้เสียว ได้เสียวแต่มันยังไม่จังโอ้ถ้าจังมันจะเสียวกว่านี้ขยับโยนเข่า อ่า เกาะติดเลยครับตอนนี้ทูนยังไรเกาะติดเกาะติดเป็นแม่เป็นอบังตามทงนี่เลย ยังเดินครับทุงยังไรยังเดินต่อ นักชกไทยก็นี่ครับเน้นแข้งซ้ายครับพยายามจะ นี่ครับฉากหลบมายังไม่มีจังหวะสวนหรือทอนคืนด้วยทีเด็ดที่ขาดหรืออาวุธหนักๆนะครับยังไม่มีจังหวะ ทูนก็ยังแม่เกาะติดอยู่ครับแต่ขาอุ้ยนี่ครับซ้ายซ้ายคืนโอ้ซ้ายดอกหลังนี่เข้าครับเต็มเต็มสิชายโครงเลยครับสวนที่ศอกครับแม่เริ่มเริ่มเข้าเป้ามั้งละเออซ้ายมงคลเริ่มเข้าเป้ามั้งละอ่าดอกเมื่อสักครู่วืดครับวืดวืดไปหน่อยยังเดินครับทุงยังไรยังเดินยังไรขยับนี่ครับตามด้วยหมัดโอ้ยโดนเข่าเอาเรียบร้อยเฮ้ยลงดื้อๆเลยโอ้ เกิดอะไรขึ้นครับเอาเอาเอาถ้าเอาไปคายฟันยางเอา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 ยังไงเรียบร้อยครับโอ้โห ไล่ดีๆครับโดนสวนปุ๊บนี่กันนอนอ้าซ่าไปไม่ลามาไม่ไหวเลยครับอ่ะดูภาพช้า สวนได้สอดโอ้ยโดนโดนเข่าเมื่อสักครู่ครับดอกที่โอ้ยโดนเสียบอีกทีครับโดนสองดอกครับเข่าซ้ายสองดอกนะครับนี่ครับสับด้วยศอกแล้วเกี่ยวในเกี่ยวปุ๊บนี่สวนด้วยเข่าครับอุ้ยดอกดอกหลังนี่โดนเต็มหน้าเลยครับ โอ้โหแต่ดอกแรกนะครับโดนเข่าเข้าบริเวณชายโครงก็น่าจะลงเลยนะครับ วันนี้เป็นกล้องมุมใกล้นะครับ โอ้โหอ่ะอีกมุมนึงครับพยายามจะสับศอก คำละเสียบนี่ครับนี่ครับดอกเนี้ยลงดอกเนี้ยนี่สุดสุดปุ๊บนี่โดนเข่าซ้ำตามน้ำอีกทีครับโดนเต็มๆบริเวณใบหน้าเลยครับแล้วก็เรียบร้อยครับ โอ้โห กุมพุงเลยครับ ยอมแพ้ซีโรแลบครับแม่ไล่มาดีๆครับพอโดนสวนแล้วดันทนไม่ได้ครับเรียบร้อยครับนักชกไทยของเราครับซ้ายมงคลฟอร์ดโอ้โหดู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 ท่าดูท่าแก ยังบอกรักอีกโอ้โหซ้ายมงคลฟอร์ดพยัคฆ์แดนเหนือครับหรือแสนศักดิ์เงินสิทธิ์หอมไก่ครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกนักชกชาวกัมพูชาทูนเอียงไหลในยกที่สามนี่เองครับ รับชมจบที่เรียบร้อยแล้วแฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับแสดงความคิดเห็นในช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับสุดท้ายนี้ต้องขอบคุณทุกการติดตามคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ